คุลิมาน ชื่อนี้เรา คงรู้จักดีนะ เป็น โจรชื่อดังนะในสมัยพุทธกาล ตอนหลังท่านก็ มาบวชเมื่อบวชพระแล้วท่านก็ มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวใฝ่รู้ทั้งทั้งที่เรียนมามากนะสมัยเป็นฆราวาส เมื่อได้ฟังพระเจ้า ตรัสสอนให้รู้จักแสวงหากัลยาณมิตรท่านก็ขวนขวาย หากัลยาณมิตรอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ก็ได้ไป พบพระ รูปหนึ่งนะ ที่เชตวันนะก็กิริยาการน่าเลื่อมใส พระรูปนั้นคือพระนันทิยะพระองคุลิมาก็เลยถามพระนันทิยะว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยได้สอนอะไรท่านบ้าง คำตอบของพระนันทิยะก็น่าสนใจนะ พระนันทิยะตอบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้รู้จักวางนะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังและท่ามกลาง ไม่ให้ติดอยู่ใน อารมณ์อันเป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน เมื่ออารมณ์ที่พอใจหรืออารมณ์ไม่น่าพอใจเกิดขึ้น ก็ให้วางอารมณ์นั้น ไว้เป็นกองกองณที่นั้น อย่าเก็บอย่าแบกเอาไปด้วย แล้วพระนันทิยะท่านก็ตัวอย่างนะ เวลา มีใครด่าว่าเราบนบก ก็ให้กองคำด่าว่านั้น เอาไว้ บนบก อย่า เอาลงน้ำ เวลามีคนด่าว่าเราในน้ำก็ วางกองคำด่าว่านั้นในน้ำ อย่าเอาขึ้นบก มีใครด่าว่าเรา ในเมืองก็ ให้วางให้กองคำด่าว่านั้นในเมืองนะอย่าเอาติดตัวมาที่เชตวันด้วย คำของ พระนันเทียนน่าสนใจนะตั้งแต่ประโยคแรกเลย ให้วาง ข้างหน้าข้างหลังและท่ามกลางซึ่งก็หมายถึง ให้วางอารมณ์อันเป็นอดีต อนาคตและปัจจุบัน คนเราเนี่ย จะว่าไปแล้วนี่ทุกข์เพราะยึดนะถ้าสรุปรวบยอดแล้วทุกข์เพราะยึด อย่างที่ พระนันทิยะได้กล่าวไว้นะเช่นคำด่าว่า คำด่าว่า ไม่ว่ามันจะเจ็บแสบแค่ไหนหรือหยาบคายเพียงใด ถ้าเรา ไม่แบกไม่ยึดนะรู้จักวางรู้จักกองมันเอาไว้ตรงนั้นนะมันก็ ไม่ทุกข์อะไร แต่ว่าที่เราทุกข์เพราะเรา ใจเรา ไม่ยอมวางนะ แบกเอาไปด้วย อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคำด่าว่านะ สิ่งอื่นด้วยนะจะเป็นผู้คนจะเป็นเหตุการณ์ คนที่เราไม่ชอบคนที่เราโกรธคนที่เราเกลียด เราก็แบกไปด้วยนะ แบกเขาไว้ในใจ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน ธรรมดาคนที่เราโกรธคนที่เราเกลียดเราก็อยากจะให้เขาไปไกลๆถ้าเขาไม่ไปเราก็ไปเอง แต่ว่า ในใจเนี่ยก็ อดไม่ได้ที่จะแบกเอาไว้ นะพอ แบกเอาไว้เนี่ย เราก็หวนนึกนะถึง คนคนนั้น มันก็เกิดนะอารมณ์ขุ่นมัวขึ้น นะเช่นเดียวกับคำด่าว่า ถ้าเรา แบกเอาไว้ในใจเนี่ยเราก็ หวนนึกถึงมันบ่อยๆในการหวนนึกเนี่ย นึกถึงคำด่าว่าเนี่ย อันนี้แหละคือตัวการที่ทำให้ทุกข์ แสดงว่านะยัง ยังยึดยังติดนะกับถ้อยคำหรือการกระทำเหล่านั้นอยู่ บางทีมัน เปรียบเหมือนกับการเอา คำพูดที่เจ็บแสบ คำพูดที่เจ็บแสบแล้วนะบางทีมันก็เหมือนกับตะปู นะเหมือนกับ เศษแก้ว จริงๆเศษแก้วหรือว่าใบมีดโกนเนี่ยหรือตะปูก็ตามเนี่ย แม้มันอยู่ในมือเรานะแต่ถ้าเราไม่กำมันเอาไว้นะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่พอเรากำแล้วเราก็บีบกำแล้วก็บีบ แล้วพอเจ็บพอถูกมันบาดนิ้ว ถูกมันทิ่มมือ นะ เราก็โกรธ แล้วเราก็โทษว่าเป็นเพราะ เศษแก้วใบมีดโกนหรือว่า ตะปูนั้น นั่นคือเรา ไปโทษคนอื่นว่าทำให้เราทุกข์แต่ เราไม่ถามตัวเองว่าแล้วเราบีบนะเรากำมันไปทำไม ไม่มีใครสั่งให้เราบีบไม่มีใครสั่งให้เรากำ ที่เจ็บปวดนะ ไม่ใช่เพราะตะปูไม่ใช่เพราะ เพราะเศษแก้วจริงๆเป็นเพราะเรากำแล้วก็บีบกำแล้วก็บีบถ้าเราไม่กำถ้าเราไม่บีบนะ นะแม้มันจะอยู่ในมือเราก็ไม่ทุกข์นะ ไอ้เศษแก้วหรือตะปูหรือใบมีดโกนเนี่ย ที่จริงเนี่ย เพียงแค่เราพลิกมือนะเอ ตะปูเศษแก้วหรือใบมีดโกนก็ หลุดจากมือเรา แต่ถึงแม้เราไม่พลิกมือเราถือว่าอย่างนั้นแบไว้อย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรแต่พอเราไปกำไปบีบ อันนี้คือการที่เราหวนไปนึกถึงมันนึกถึงมันก็ทำให้เรา เจ็บทำให้เราปวดไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำ ผู้คน หรือแม้กระทั่ง คนรักของรักที่สูญเสียไป ไอ้สิ่งอะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้ว มันผ่านไปเป็น อาทิตย์เป็นเดือนแต่ที่เราทุกข์เพราะเรานึกถึงมันเวลาเราเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงไปช้อปปิ้ง เราไม่ได้รู้สึกทุกข์อะไรเลยนะแต่ถ้าเกิดไปนึกถึง สิ่งนั้น คนรักที่จากไปของที่ ถูกโกงไป หรือคิดถึงคำต่อว่าด่าทอ นะมันทุกข์เลยนะ อันนี้เราทุกข์เพราะคิดนะ ทุกข์เพราะนึก ทั้งที่มันเป็นอดีตไปแล้ว จะเรียกว่าทุกข์เพราะติดข้องอยู่ในสิ่งนั้นก็ได้ ติดข้องอยู่ในสิ่งนั้น พระเจ้าก็ได้สอนพระนันทิยะว่าอย่าให้ติดอยู่ในอารมณ์ นะอารมณ์ พอใจก็ดีอารมณ์ไม่พอใจก็ดี นะอย่าให้ติดอยู่ในอารมณ์นั้นให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง นะความทุกข์เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเศร้าความเสียใจ นะความรู้สึกผิดความวิตกกังวล มันไม่ใช่เป็นเพราะ มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่เป็นเพราะมีอะไรมา กระทบกับเรา อันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า สิ่งสำคัญคือการที่เราไป แบกเอาไว้ ไปแบกไปยึดเอาไว้ ก้อนหินเนี่ยนะ ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยถ้าเรา ไม่แบก ไม่อุ้มไม่ถือมันนะ มันก็ไม่ทุกข์นะ เคยมี ญาติโยม หลายคนเนี่ยมาบ่นให้หลวงพ่อชาฟัง หลวงพ่อชาวัดหนองประพงนะสมัยท่านมีชีวิตอยู่ มาบ่นมาระบายถึงความทุกข์ความหนักอกหนักใจ ปัญหาครอบครัว ปัญหาหนี้สิน ปัญหาลูกปัญหาหลานปัญหาผัวปัญหาเมีย ปัญหาสุขภาพ บ่นว่าหนักอกหนักใจเหลือเกิน หลวงพ่อชาบางครั้งท่านก็ไม่ตอบนะแล้วก็ไม่ได้ชี้แนะอะไร นะแต่ให้แต่ท่านชี้ไปที่ก้อนหิน นะที่วาง อยู่หน้ากุฏิท่าน หรือบางทีก็ให้ท่านก็พูดถึง ใบสีมานะ ที่อยู่หน้าโบสถ์อยู่รอบโบสถ์นะ แล้วก็ถามว่าหินก้อนเนี่ยหรือว่าสีมาหินเนี่ย มันหนักไหม ญาติโยมทุกคนก็อย่าพูด เป็นเสียงกันเสียงเดียวกันนะโอ้ยหินใหญ่แบบนี้มันก็หนักสิ มันจะไม่หนักได้ยังไงนะ มันหนักหนักแน่นอน หลวงพ่อชาก็จะตอบว่ามันไม่หนักหรอกนะถ้าไม่ไปแบกไม่ไป ถือมันนะ ไม่มีอะไรหนัก นะถ้าไม่แบกไม่ยึดมัน ที่เราทุกข์เนี่ยนะ ไม่ใช่ทุกข์เพราะหินนะ แต่ทุกข์เพราะแบกหิน เราไม่ได้ทุกข์เพราะปัญหา ไม่ว่าปัญหาที่บ้านปัญหาที่ทำงานแต่เราทุกข์เพราะ ไปแบกปัญหาเอาไว้ คนมาคิดว่าทุกข์เพราะแบกหินทุกข์ทุกข์เพราะหิน แต่ อันนั้นเนี่ยเป็นการมองที่ผิด เป็นการเข้าใจสมุทัยผิดพลาด อริยสัจสี่เนี่ย เราเรียนมาเราท่องมาตั้งแต่เล็ก แล้วเราก็คิดว่าเราเข้าใจ ตอบได้ว่าอริยสัจสี่คืออะไรนะแต่พอมีความทุกข์พอมีปัญหาชีวิต นะพอมีความกุ้มอกกุ้มใจนี่ หรือแม้กระทั่งมีความเจ็บความปวดนี่เอามาใช้ไม่เป็น นะตั้งแต่ว่า เราทุกข์ที่ไหน เมื่อวานนี้ก็ได้ พูดคุยไปหน่อยนะว่าเนี่ย เวลาปวดเวลาเมื่อยเนี่ยคนก็คิดแต่ว่า มันทุกข์ที่กาย แต่ลืม ลืมมองไปว่าจริงๆเนี่ยใจมันก็ทุกข์ใจมันก็บ่นใจมันก็โวยวายตีโพยตีพาย แค่ทุกข์นี่เรายังไม่รู้ชัดเลยนะว่า มันทุกข์ตรงไหนหรือมันทุกข์ที่ไหนบ้าง พอมาถึงสาเหตุของทุกข์นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย เป็นเพราะว่าเห็นแต่ความทุกข์กาย มันก็เลยโทษ เป็นเพราะว่านั่งนานเป็นเพราะครูบาอาจารย์ นะ บังคับให้เรานะ นั่งนานๆไม่ยอมให้เราลุก พูดยาว นะไม่ยอมพักไม่ยอมเลิกสักทีก็ไปโทษครูบาอาจารย์ แต่เป็นเพราะว่าลืมหรือไม่ได้เห็นความทุกข์ใจ ถ้าเห็นความทุกข์ใจก็จะพบว่าสาเหตุเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ใครมันอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละ ที่ไปยึด ใจมันไปยึดมันไปปักตึงอยู่ที่ความเจ็บความปวดความเมื่อย และที่จริงเนี่ยใจมันก็ปรุงนะปรุงตัวกูขึ้นมา ปรุงตัวกูขึ้นมาเป็นผู้เจ็บผู้ปวดผู้เมื่อย และเวลาใจมันทุกข์นะ มันมีความโกรธมีความไม่พอใจมันบ่นโวยวายตีโพยตีพาย เนื่องจากไม่เห็นอาการของใจเนี่ยก็เลยปล่อยให้มันเผาลนจิตใจ นี่เป็นเพราะเราทำเองแท้ๆนะ แต่ถ้ามีสตินะเรา ก็จะรู้นะว่าโอ้เราไม่ได้ทุกข์ที่กายนะเราทุกข์ที่ใจด้วย ทั้งๆที่เราไม่ชอบความปวดความเมื่อยแต่ใจเราก็ไปปักตึงอยู่ความปวดความเมื่อยนี่เราแบกนะ เราแบกเรายึดเราติด เราแบกความเจ็บปวดเอาไว้ เพียงแค่ปล่อยแค่วางความเจ็บปวดปล่อยให้เป็นเรื่องของกายไปใจไม่แบก ใจมันก็ไม่ทุกข์หรอก ใจมันก็ไม่ โวยวายหรอก และเมื่อใจทุกข์แล้วยังไปแบกอีกนะ แบกความทุกข์ เอาไว้แบกความโกรธเอาไว้ นี่ก็เพราะไม่มีสติ เหมือนกับกำฐานก้อนแดงๆเอาไว้ นี่มันแบกสองต่อเลยนะ ทีแรกแบกหรือยึดความปวดของกาย นะใจมันก็เลยทุกข์ ใจมันก็เลยเกิดอาการยินร้ายไม่พอใจเกิดความโกรธแล้วใจมันก็ไปแบกความโกรธนั่นอีก เจอสองเด้งเลยแต่ถ้ามีสตินะมันช่วยทำให้วางนะ เริ่มจากเห็นความโกรธเกิดขึ้นในใจ เห็นการบ่นโวยวายก็วางมันลง อันนี้เรียกว่ารู้ใจนะเป็นเพราะมีสติรู้จิตมันก็วางความโกรธ พอวางความโกรธใจก็เป็นปกติ หรือว่าเมื่อรู้ว่าแบกความปวดความเมื่อยนะ ก็วางมันลง มันก็ไม่ทุกข์อีกต่อไป อันนี้เรียกว่ามามีสติรู้เวทนา มีสติรู้ใจมีสติรู้จิตมันก็วางความโกรธ นะไม่ ไปแบกไปยึดความโกรธเอาไว้ให้เผาลนจิตใจ เมื่อรู้เวทนามันก็วางเวทนาลง มันก็ไม่แบกความปวดความเมื่อย นี่เป็นเพราะเรา นะเราทุกข์เป็นเพราะเราเนี่ยมองไม่เห็นว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก นะมันอยู่ที่ใจของเรา เช่นเดียวกันก้อนหินเนี่ยนะก้อนหินเนี่ย มันไม่ทำให้เราทุกข์นะแต่ที่เราทุกข์เพราะแบกมัน ควรไปเข้าใจผิดว่าก้อนหินเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ทุกข์คือว่าจัดการกับหินก้อนนั้น นะ เช่นอาจจะให้ใครต่อใครมา ช่วยกัน ตีช่วยกันต่อยช่วยกัน ทำให้หินมันแตกเป็นก้อนเล็กๆนะ มันจะได้เบาลง หรือบางคนก็ไปบนบานศาลกล่าวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้ หินมันกลายเป็นนุ่นจะได้เบานี่ก็ เป็นพวกที่เชื่อในอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปทางนั้น ที่ไม่ใช่ก็ไปขอให้ใครต่อใครมาช่วยแบก กับเราด้วย มันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา พอไม่มีใครมาช่วยเราก็โกรธเขาหาว่าเขาไม่มีน้ำใจเห็นแก่ตัว ทุกข์ก็ไปใหญ่ หนักก็หนักใจก็ทุกข์ อันนี้เป็นเพราะว่า เราไปมองว่าหินเนี่ยคือเหตุแห่งทุกข์ของเรา แต่ถ้าเราตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราทุกข์เพราะแบกนะ คำตอบมันก็จะเฉยอยู่ในตัวว่า ถ้าไม่แบกนะมันก็หายทุกข์มันก็หมดทุกข์ เพราะนั้นก็วางมันลงซะ นะพอวางมันลงปุ๊บเนี่ยมันก็ ไม่ทุกข์ไม่เหนื่อยแล้ว มันง่ายกว่ากันเยอะเลยนะ ง่ายกว่ากันเยอะเลยระหว่างการ นะไป ให้ใครต่อใครมาช่วยต่อยช่วยตี นะ ช่วยทุบให้หินมันแตก กับการที่เราแค่วางมันลง ปัญหาไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะแต่เราทุกข์เพราะแบกปัญหา หนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ใจนะแต่ว่าเป็นเพราะเราแบกหนี้เอาไว้ ถ้าเราลองวางมันลงนะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือหนี้เนี่ยมันก็ ใจมันก็เบา อันนี้เรียกว่า ความทุกข์ใจไม่มี แต่หน้าที่ก็ยังมีอยู่นะมีหน้าที่ก็คือ มีปัญหาก็แก้ ตราบใดที่ยังมีหนี้ก็ต้องหาทางผ่อนชำระอันนี้เป็นเรื่องหน้าที่ ส่วนเรื่องความทุกข์ใจนี่อีกเรื่องหนึ่งนะต้องแยกกัน การทำหน้าที่โดยที่ใจไม่ทุกข์นี่มันทำได้ นะการ ทำหน้าที่เรียกว่าทำกิจนะ นะแก้ปัญหาชำระหนี้สินนั่นเรียกเป็นการทำกิจ ส่วนการปล่อยการวางนี่เป็นเรื่องการทำจิต เจ็บป่วยก็ต้องรักษาต้องเยียวยาต้องดูแลร่างกายนี่เรื่องการทำกิจแต่ว่า ใจไม่ทุกข์ระหว่างที่ยังไม่หายใจก็ไม่ทุกข์เพราะรู้จักปล่อยรู้จักวางได้ ขึ้นชื่อว่าแบกขึ้นชื่อว่ายึดเนี่ยนะ ไม่ว่าอะไรเนี่ยอย่าว่าแต่หินเลยนะ แม้กระทั่งสิ่งเบาๆเช่นแก้วหนึ่งแก้ว กระดาษหนึ่งแผ่นเนี่ย ถ้าเราถือถ้าเรา ยึดเอาไว้เนี่ยไม่ปล่อยไม่วางนี่มันก็กลายเป็นของหนักได้นะ อย่าไปคิดว่าเฉพาะหินเท่านั้นที่ นะเป็นของหนัก ก็อย่างที่บอกนะหินไม่หนักถ้าไม่แบก แต่แม้สิ่งที่เบากว่านั้นเนี่ย ถ้าเราถือเมื่อไหร่นะมันก็จะกลายเป็นของหนักในที่สุดลองถือแก้วเปล่าๆเลย นะท้อง ลองถือแก้วเปล่าๆไว้สักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย มันจะกลายเป็นของหนักขึ้นมาในที่สุด กระดาษก็เหมือนกันนะ เมื่อสักหกสิบเจ็ดสิบปีก่อนเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ครองวัดประวรสมเด็จ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์นะถ้าเป็นสมเด็จพระสังฆราช มีวันหนึ่งก็มีลูกศิษย์ เป็นนาวาเอก นะมาเฝ้า พระองค์ หน้าตาก็หม่นหมอง พระองค์เลยถามว่า เป็นยังไงบ้างพักนี้ นาวาเอกก็ตอบว่าหนักครับหนัก หนักจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว เรื่องอะไรเหรอ พระองค์ตรัสถาม นาวาเอกก็บอกก็เล่าถึงปัญหาต่างๆปัญหาชีวิตปัญหาการทำงาน ปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวพรั่งพรูมา ยืดยาวนะ สิบนาทีสิบยี่สิบนาทีได้ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านก็ฟังนะ เนี่ยท่านก็ไม่ได้ตรัสสอนไม่ได้แนะนำอะไร เพียงแต่บอกว่าเนี่ยอ้าว ให้ทำอะไรสักอย่างนะ คุกเข่ายื่นมือสองข้างมา แล้วผมก็หยิบกระดาษนะเศษกระดาษนะ หนึ่งแผ่นเนี่ยมาวางไว้บน ฝ่ามือของเขา แล้วก็บอกว่า ให้อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปข้างใน แล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าไปในที่ประทับ ผ่านไปห้านาทีก็ยังไม่เสร็จออกมา นาวาเอกคนนั้นถือ กระดาษเนี่ยทีแรกก็สบายนะแต่ พอเวลาผ่านไปนะ มือก็เริ่มสั่นแล้ว กระดาษเบาๆมันก็กลายจะกลายเป็นของหนักขึ้นมา ห้านาทีก็แล้วสิบนาทีก็แล้ว พระองค์ก็ยังไม่เสร็จออกมา นานพักใหญ่เลยนะ อาจจะยี่สิบหรือครึ่งชั่วโมงพระองค์จึงเสร็จออกมา นายคนนั้นเนี่ยมือนี่สั่นเลยนะ รู้สึกปวดรู้สึกทรมานมาก แต่ว่า พระองค์ก็บอกว่าเนี่ยเนื่องจาก พระองค์สั่งว่าเนี่ยให้ อย่าขยับอย่า ไปไหนนะก็เลยต้อง ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ พอพระองค์ออกมาเสร็จออกมาก็ถามว่าเป็นยังไง นายก็บอกโอ้ย หนักครับ เมื่อยจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้วครับ พระองค์เลยตรัสว่าอ้าวทำไมไม่วางมันลงล่ะ นะก็ถือมันอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะ จะไม่ทุกข์ได้อย่างไรนะ มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไร นี่ท่านสอนแล้วนะสอนนาวาเอกคนนั้นนะ สอนว่าที่หนักนะเพราะไปแบกเอาไว้ ปัญหาต่างๆนะสิ่งที่จะช่วยให้ให้ทุกข์ก็คือวางมันลง นะพระองค์ตรัสสอนนะว่าเนี่ยแม้กระทั่งสิ่งเบาๆเนี่ยเช่นกระดาษเนี่ย นะดูไม่มีน้ำหนักไม่มี พิษสงอะไรเลยนะแต่ถ้าแบกไว้นี่ก็ทุกข์ขึ้น นี่เราทุกข์เพราะแบก ไม่ใช่ทุกข์เพราะสิ่งนั้นนะแต่ทุกข์เพราะแบกสิ่งนั้น อะไรก็ตามถ้าแบกไว้ก็กลายเป็นของหนักรวมทั้งสิ่งที่เป็นอารมณ์เป็นนามธรรม เช่นความโกรธความเศร้าความวิตกความกังวลพวกนี้มัน ไม่มีน้ำหนักจับต้องไม่ได้นะแต่พอแบกเข้าไว้นี่ทุกข์เลย อย่างที่เราสวดกันเนี่ยนะ การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเด้อ ขันธ์ทั้งห้าเนี่ย เราเป็นเพราะเราไปแบกขันธ์ห้าเอาไว้ สิ่งที่ทั้งปวงในโลกเนี่ยไม่ว่าเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมมันก็หนีไม่พ้นขันธ์ห้า เป็นเพราะเราแบกไว้มันจึงทุกข์นะ ทุกข์ในพุทธศาสนานี่ความสุขในพุทธศาสนานี่มัน จะว่าไปก็ไม่ได้ยากนะไม่ต้องไปหาอะไร มาใส่ตัวเลยเพียงแค่วางมันลงเท่านั้นแหละ ความสุขของคนสมัยใหม่คนส่วนใหญ่ก็คิดว่าจะสุขได้ต้องมีเงินมีทอง มีรถมีบ้าน มีคนรัก มีความสำเร็จต้องไปแสวงหามา ให้ได้หามาได้แล้วก็ยังไม่พอเพราะคิดว่ายังน้อยไป แต่ในพุทธศาสนานี่ความสุขนี่มัน มันง่ายกว่านั้นนะก็เพียงแต่วางนะ การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นะ และสลัดถ้าสลัดถ้าสลัดหมด นะ หรือสลัดมากเท่าไหร่ก็สุขมากเท่านั้น ให้เวลาพูดถึงการปล่อยวางเนี่ย คนมักจะ พูดว่าเนี่ย พูดง่ายทำยาก เวลาบอกให้ผู้คนปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน หลายคนก็จะตอบว่าเนี่ยพูดง่ายทำยาก ก็อยากจะถามหน่อยนะว่าระหว่างการแบกกับการวางเนี่ยอะไร ยากกว่ากัน ไม่ต้องตอบนะไม่ต้องคิดมากก็รู้ว่าการแบกมันยากกว่าการวาง แล้วทำไมเรายังแบกเอาไว้ทำไมเราไม่วาง ทั้งที่การแบกนี่ทำให้ทุกข์ ก็เพราะไม่รู้ตัว เป็นเพราะ ไม่รู้ตัวเป็นเพราะไม่มีสติ ถ้าเรารู้ตัวเมื่อไหร่นะมันจะวางเอง แต่เพื่อว่าเราไม่รู้ตัว เหมือนคนที่ตื่นตกใจเวลาบ้านไฟไหม้คนสมัยก่อนเมืองไทยสมัยก่อนนะ แม้กระทั่งในกรุงเทพนี่ก็จะมีโอ่งนะ รองน้ำฝน นะมีคนหนึ่งเนี่ยตกใจบ้านถูกไฟไหม้ ก็ต้องขนข้าวของออกมา และข้าวของที่แกแบกเนี่ยก็คือโอ่งนะ ขนโอ่งนะมีน้ำเต็มเลยนะขนออกมา เงินทองในบ้านหรือว่า โฉนดที่ดินหรือว่าทองเทิงในบ้านไม่ขนออกมานะขนโอ่งออกมา เพราะมันอยู่ใกล้ที่สุดนะ ในตอนขนแบกออกมานี่ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ แต่พอปลอดภัยแล้วห่างไกลจากกองเพลิงแล้ว จึงค่อยรู้ว่า มันหนักเหลือเกิน ถึงตอนนั้นแหละจึงวาง แล้วก็อาจจะ สงสัยต่อไปกูแบกมาทำไมนะโอ่งนะ ไอ้ที่ดีที่มีค่ากว่านั้นไม่แบกที่เบากว่านั้นไม่แบก ไม่เอาออกมา แบกโอ่งไปทำไมนะ ก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนั้นมันตกใจอะ ไม่รู้ตัว คนเราเนี่ยนะ แบกทุกข์เพราะไม่รู้ตัวนะ ส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งเพราะไม่รู้ว่า อะไรคือแห่งทุกข์ ไปคิดว่า หินทำให้ทุกข์ไปคิดว่าปัญหาทำให้ทุกข์แต่ไม่ได้ตระหนักว่าจริงๆการแบกต่างหากที่ทำให้ทุกข์ อีกเหตุผลนึงคือความเคยชินนะ เราแบกจนชิน นะ เราไม่ค่อยฝึกใจให้รู้จักปล่อยรู้จักวางเท่าไหร่ อะไรก็ตามที่มันยากเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ลำบากนะแต่เป็นสิ่งที่เราไม่ไม่คุ้นไม่เคยหรือไม่ค่อยได้ทำมากกว่า สำหรับเราเนี่ยนะกอไก่ขอไข่เนี่ย เขียนง่ายมากเลย แต่เราจำได้ไหมตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยนะกว่าจะเขียนกอไก่แต่ละตัวขอไข่แต่ละตัวนี่มันยาก เขียนไม่ค่อยเป็นตัวเท่าไหร่ บางทีแยกแยะไม่ออกเลยนะอย่างสมัยตอนเด็กๆเป็นเด็กอนุบาลเนี่ยแยกไม่ออกระหว่างวอแหวนกับออ่าง นะว่ามันต่างกันยังไง ขอไข่กับบอใบไม้ต่างกันยังไงแยกไม่ออกนะ แต่เมื่อลงมือเขียนนะถึงจะเริ่มแยกออกว่าอ๋อวอแหวน นะหัวมันเล็กนะ แล้วหัวมันติดพื้นนะออ่างนี่หัวมันลอย นะขอไข่ตัวมันผอมๆบอใบไม้ตัวมันกว้างๆพอเราเขียนบ่อยๆแล้วก็ มันก็กลายเป็นของง่าย แต่ถ้าให้ฝรั่งเนี่ยนะให้ฝรั่งที่จบปริญญาเอกเป็นศาสตราจารย์มาเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ย เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขานะเขาจะบอกว่ามันยาก ที่ยากนี่ไม่ใช่เพราะว่า ไม่ใช่เพราะอะไรนะเป็นเพราะว่าไม่เคยทำ ไม่เคยลอง ใจเราเขียนภาษาจีนนะหนึ่งถึงสิบเนี่ย เลขหนึ่งยังพอบอกว่าเลขสองยังพอว่าเลขสามยังพอว่าพอเลขสี่มันยาก ถ้าเราเขียนครั้งแรกนะ แต่คนจีนนี่เด็กอนุบาลเนี่ยสบายมากเลยหนึ่งถึงสิบ เพราะว่าเขา เขียนจนช่ำชองจนชำนาญ นั่นที่บอกว่าปล่อยวางยากปล่อยวางยากนี่ไม่ใช่ว่าการ ตัวการปล่อยวางเป็นเรื่องยากแต่เป็นเพราะเราไม่ไม่เคยไม่ไม่คุ้นไม่เคย ไม่ทำบ่อยๆถ้าทำบ่อยๆกลายเป็นของง่ายแต่อาตมาไปขับรถเนี่ย ก็เป็นของยากนะเพราะไม่เคยขับ แต่พวกเราหลายคนในการขับรถเป็นของง่าย คุยโทรศัพท์ไปด้วยเล่นไลน์ไปด้วยขับรถไปด้วยยังได้เลย เพราะอะไรเพราะเราทำบ่อยเราทำชิน เราทำจนเป็นนิสัยนั่นที่บอกว่าปล่อยวางยากเนี่ย พูดง่ายทำยากเนี่ย จริงๆเพราะเราไม่ได้ฝึก แต่เราฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะมันก็กลายเป็นของง่าย ไอ้การเจริญสติเนี่ยเป็นการฝึกให้ปล่อยวาง ปล่อยวางความคิด ปล่อยวางอารมณ์ไม่ว่าอารมณ์ที่พอใจอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็ปล่อยวาง การเจริญสติที่แท้จริงเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วพอเรามาเจริญสติบางทีเรามาด้วยใจที่จะยึด ใจมันยึดความสำเร็จใจจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ หรือจะเอาความสงบนะยึดความสงบ แต่ถ้าเราฝึกไปนะมันเราจะเรียนรู้ เราจะได้ปฏิบัติเราได้ฝึกหัดการปล่อยวาง ปล่อยวางความคิดที่ฟุ้งซ่านปล่อยวางอารมณ์ต่างๆคิดดีก็วาง คิดไม่ดีก็วางที่หลวงพ่อเขียนว่าคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง ทำบ่อยๆทำบ่อยๆมันจะวางได้ เพราะว่า มีสติรู้ทัน แล้วก็วางแบบวางจริงๆนะ เพราะว่าวางบางอย่างไม่จริงนะ เช่น ไม่ชอบก็ผลักไส สิ่งที่เราการผลักไสนี่ก็เป็นการยึดติดแบบหนึ่ง ไม่ชอบความฟุ้งซ่านไม่ชอบความโกรธก็ผลักไสความฟุ้งซ่านผลักไสความโกรธนั่นคือความยึดติดเป็นความ ข้องติดอยู่อย่างหนึ่งอีกอีกแบบหนึ่ง อ่ามันมีคำเรียกว่ามันมีคำคำว่าติดใจติดใจ ติดใจในสมัยก่อนหมายถึงว่าชอบอะไรกินอะไรแล้วอร่อยก็ติดใจ ติดใจลอดช่อง ที่พอเราจัก ติดใจ ข้าวมันไก่ที่ แถวราชวงศ์เนี่ยติดใจ แต่ทีนี้ติดใจนี่หมายถึงอะไร เจอคำพูดบางคำ ไม่ถูกใจก็ติดใจติดใจคำพูดของคนคนนี้ นะ ไม่ว่าติดแบบไหนนี่มันไม่ดีทั้งนั้นนะต้องรู้จักวางมันบ้างนะ เพราะตราบใดที่ยังติด มันก็ทำให้เกิดความข้องขัดความไม่สมหวัง งั้นให้เรามาฝึกนะฝึกปล่อยฝึกวาง ซึ่งจะต้องเริ่มต้นจากการที่ตระหนักว่าความทุกข์ในใจเราไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่น ไม่ได้เกิดจากคำต่อว่าด่าทอไม่ได้เกิดจากการกระทำหรือคำพูดของใครนะไม่ได้อยู่ที่คนนั้นคนนี้ แต่ตัวการอยู่ที่ใจของเราที่ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางใจที่ยังยึดยังแบกนะเอาแล้วก็